กลับมาพบกันอีกครั้งกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ วันนี้คนรวยต้องระวัง โดยเฉพาะคนแก่ทั้งหลาย เพราะจากข้อมูลดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิทัลของคนไทย หรือ Thailand Cyber Wellness Index ที่ AIS ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ อย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และผู้เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ พบว่าผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนั้น อยู่ในระดับต้องพัฒนาในเรื่องความเข้าใจสิทธิทางดิจิทัล จึงอาจตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพได้ ดังนั้นต้องระวังอาจจะพลาดท่าเสียนาฬิกาหรูดังกลโกงต่อไปนี้ สำหรับกรณีนี้วายร้ายหลอกซื้อนาฬิกาหรูโดยติดต่อผ่านทางกลุ่มขายนาฬิกาหรูในเพจ Facebook เมื่อพบว่ามีคนลงประกาศขายนาฬิกาหรูจึงติดต่อไปนัดซื้อขาย แต่มีอุบายว่าต้องส่งนาฬิกาหรูให้กับบริษัทรับส่งสินค้าพัสดุที่ระบุไว้ เพราะบริษัทนี้มีปลายทางอยู่ใกล้กับบ้านของผู้ซื้อ ซึ่งก็คือมิจฉาชีพนั่นเอง ระหว่างการจัดส่งสินค้าคนร้ายได้ให้เหยื่อวิดีโอคอลขั้นตอนการแพ็คสินค้าก่อนนำส่ง พร้อมนำสลิปใบเสร็จค่าขนส่งถ่ายรูปมาให้ทางไลน์โดยให้ผู้ขายเขียนรายละเอียดการซื้อขายรุ่นราคา และบริษัทขนส่งเน้นย้ำว่า ระหว่างส่งของหากสินค้าชำรุดหรือสูญหาย ผู้ขายไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น และหากพบว่าเป็นของปลอมก็พร้อมคืนเงิน จากนั้นวายร้ายก็ให้เหยื่อไปนั่งรอที่นอกร้านขนส่ง หรือให้นั่งรอในรถ ก่อนส่งเลขบัญชีเพื่อจะให้โจรโอนเงินให้ จากนั้นมุกเดิมก็มาคือโอนเงินไม่ได้ พอเหยื่อเข้าไปที่ร้านเพื่อขอสินค้าคืน กลับได้รับคำตอบว่ามีคนรับของไปแล้ว กรณีนี้ทางเหยื่อพบว่าผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะที่ผู้ขายกำลังจะเป็นผู้โดนหลอก เข้าไปนั่งรอที่นอกร้านนั้น ได้นำหลักฐานที่ผู้ขายส่งให้คนร้ายเมื่อครู่ ซึ่งเป็นรายละเอียดการขนส่งสินค้า รายละเอียดรุ่นทุกอย่างไปให้กับไรเดอร์ เพื่อแจ้งว่าจะขอสินค้าคืน ก่อนจะมีม้าเร็ววิ่งไปรับสินค้าออกจากบริษัทรับส่งพัสดุ เชิดนาฬิกาหรูหลักล้านไปทันที ทางนี้การก่อเหตุดังกล่าวนับว่าเหนือชั้นอันตรายมาก เริ่มจากการหลอกสั่งซื้อสินค้าในโลกออนไลน์ แสดงตัวว่าอยากได้นาฬิกาหรู แถมตอนก่อนส่งก็ขอรายละเอียดสินค้า แล้วหลอกเชิดของไปอย่างสุดแสบ มีคนโดนกันหลายราย งานนี้ต้องระวังไว้ด้วย เพราะมีเหยื่อโดนกันเป็นจำนวนมาก สิ่งที่ต้องพึงระวังไว้เลยคือสินค้าราคาแพงแบรนด์เนมหรู นาฬิกายี่ห้อดัง มูลค่าเป็นล้านนั้น อย่าส่งทางบริษัทขนส่งเด็ดขาด และหากผู้ขายขอรายละเอียดแบบจุกจิก อย่าส่งไป เพราะอาจโดนแบบนี้ ทางที่ดีในเมื่อเรามีของหรูแบบนี้ ก็ควรหาบริษัทซื้อขายที่มีความรับผิดชอบ และความน่าเชื่อถือ จะดีกว่าใช้หน้าเพจ Facebook ซื้อขายของราคาแพงเลย เพราะโดนหลอกมานั้นไม่คุ้มแม้แต่น้อย อีกกรณีที่ต้องระวังสำหรับคนแก่ทั้งหลาย ทรัพย์สินราคาแพงที่เราอยากจะขาย เพราะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนั้น อย่าลงขายทางโลกออนไลน์ จะให้ดีก็ปรึกษาลูกหลานเสียก่อน เพราะหากไม่โดนหลอกในกรณีที่เรากล่าวถึงนี้ ก็อาจถูกวายร้ายนำภาพนาฬิกาไปใช้หลอกคนอื่น แล้วเอารูปของผู้ขายไปลง ตรงจุดนี้อาจทำให้เราถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนร้ายในโลกออนไลน์เสียเอง แม้สุดท้ายอาจพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ได้ก่อเหตุ แต่ก็เสียเวลาอย่างมาก ดังที่เน้นย้ำไว้เสมอ คือของแพงอย่าขายออนไลน์แบบสุ่ม4สุ่ม5เด็ดขาด จนสมัยนี้มันแสบนักอันตรายด้วย อย่าพลาดท่าหลงกลเป็นอันขาด และจำไว้นะคะ ไม่ชัวร์ไม่โอน เรียนรู้การเป็นพลเมืองในโลกดิจิทัลที่ปลอดภัย ผ่านแอปพลิเคชันอุ่นใจไซเบอร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ